มันมีในช่วงในทุกๆช่วงในทุกขณะที่มันมีเหตุการณ์หรือว่ามีสถานการณ์ที่มันไม่ปกตินะคะมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่เขาเนี่ยก็คือ เขาจะมีวิธีการรับมือแล้วเขาลุกขึ้นมาทำนะคะเพื่อที่ เขาสามารถที่จะพลิกวิกฤตนะคะให้มันเกิดโอกาสนะคะแล้ว ในที่นี้นะคะบางทีบางครั้งมันไม่ได้เกิดจากการที่ว่าลุกขึ้นมาทำธุรกิจอะไรในช่วงที่มันสถานการณ์แบบนี้แต่มันมีวิธีการฉกฉวยแล้วก็หาโอกาสนะคะ take advantage นะคะหาผลประโยชน์จากช่วงเวลาจากช่วงที่มันในช่วงเวลาที่มันเป็นวิกฤตเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะคะสิ่งที่พวกคนเหล่านี้เขาทำกันนะคะทำยังไง อย่างแรกข้อแรกเลยค่ะว่าเมื่อเวลาที่มันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นทำยังไงอย่างแรกเลยนะคะคือ self awareness นะคะ self awareness คือสติ สติเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีสติเนี่ย ทุกอย่าง จะจิตใจนะคะจะกระเจิดกระเจิงแล้วมันจะเป็นเหมือนโดมิโนที่พัง ต่อเนื่องกันไป ถ้าเราไม่ครองสติคือถ้าไม่สามารถที่จะครองสติได้นะคะอย่างตัวโค้ชโฟเองเนี่ยก็คือพอรู้ว่าจะต้องปิดร้านนะคะแล้วของเพิ่งสั่งเข้ามาในร้านเพิ่งไปซื้อของมาสั่งของเข้ามาในร้านพวกมันฝรั่งอะไรต่างๆอะค่ะเป็นร้อยๆกิโลเลยนะคะ ที่มีอยู่ในร้านแล้วพวกของสดผักสดอะไรต่างๆนะคะที่เราซื้อมาเพื่อที่จะเตรียมขายทำยังไงอย่างแรกเลยนะคะพอรู้ว่าจะต้องปิดร้าน สูดลมหายใจเลยค่ะตั้งสติแบบ สูดลมหายใจเป็น10 ครั้งเลย เงินเพิ่งจ่ายออกไปเพิ่งจ่ายบิลไปเป็น แสนๆเลยนะคะบิลแต่ละครั้งที่ซื้อของอะไรมา อย่างแรกข้อแรกเลยคือตั้งสติ ตั้งสติด้วยวิธีการสูดลมหายใจให้ลึก ที่สุด <laughs> ในขณะนี้ก็ยังต้องสูดลมหายใจอยู่นะคะเพราะว่าก็ยังไม่รู้ชะตากรรมว่ากูจะได้เปิดวันไหน <laughs> ร้านจะได้เปิดวันไหนอย่างแรกเลยคือตั้งสติ step ต่อไป นะคะ step ต่อไปถ้าคุณอยากจะเป็นนักฉกฉวยโอกาสนะคะ ตั้งคำถาม ตั้งสติแล้วตั้งคำถามคือ life changing นะคะ life changing is the only way นะคะ the only way the only door out นะคะ doorway out คือ เราต้องตั้งคำถามกับตัวเอง ตั้งคำถามยังไงคือตั้งคำถามว่า คือเราจะสามารถทำอะไรต่อไปได้คืออะไรที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถทำได้ในตอนนี้ นะคะ ข้อที่3เลยคือ เราต้องนั่งลงคิดวิเคราะห์แล้วก็มองสถานการณ์ให้มันทะลุด้วยวิธีการ deep thinking เขาเรียกว่า deep thinking คำว่า deep thinking เนี่ยคือทำยังไง อันนี้คือสิ่งนี้นะคะที่โฟอยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าใครที่แบบว่าคือใจกำลังฟุ้งซ่านอยู่ในตอนนี้นะคะโฟจะบอกเลยว่า step ที่3เนี่ยคือโฟจะบอกว่านะคะวิธีนี้เนี่ยคือบิลเกตน่ะคนที่ประสบความสำเร็จนะคะคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เขาจะมักจะใช้วิธีการ deep thinking คืออย่างบิลเกตเนี่ยนะคะเขาใช้วิธีเขาจะมีweekly thinking คือบิลเกตเนี่ยจะใช้วิธีการ unplug ตัวเอง ใช้วิธีการ unplug ตัวเองโดยการทำเรียกว่า social toxic นะคะ social detox นะคะ social detox คือการ ปิดตัวเองออกจากโลกออนไลน์สักพักหนึ่งวิธีนี้โฟทำมาแล้วนะคะในช่วงที่ตอนนั้นที่แพทริกขาหักที่เราเจอสถานการณ์ตอนนั้นนะคะใช้วิธีการคือตัดตัวเองออกไปจากโซเชียลแล้วก็ คิด โดยที่ไม่มีอะไร มารบกวนหรือว่ามา distract เรานะคะโดยวิธีการเขียนคือวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็มองปัญหามองสถานการณ์ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันมีโอกาสมันมีแนวโน้มว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเรามองเราวิเคราะห์แล้วทีนี้นะคะ ใช้วิธีการเขียนทุกอย่างนะคะ ที่เราสามารถที่จะคิดออกว่าเราจะทำยังไงต่อไปเราจะทำยังไงต่อไปเราต้องเขียนเอาไว้ คือถ้าเราคิดอย่างเดียวมันจะไม่เกิดผล เพราะว่าความคิดณช่วงนี้เนี่ยคือเรากำลังแพนิคเรากำลังว้าวุ่นใจว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือกังวลแล้วถ้าในวันนี้ถ้าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วคุณยังอยู่บนโลกโซเชียลอยู่บนหน้าฟีดข่าวทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะเราจะไม่มีทางคิดอะไรออกเลยช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองมากที่ถ้าคุณมีเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองหรือว่าอยู่บ้านนะคะโฟอยาก จะบอกเลยนะคะว่าวิธีนี้น่ะมันคือวิธีที่มันทำให้คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะหลายคนนะคะ เขาเกิดไอเดียจากสถานการณ์แบบนี้จากวิกฤตตรงนี้หลายคนได้ไอเดียดีๆจากวิกฤตที่เกิดขึ้น มาเยอะแล้วนะคะ ด้วยวิธีการ unplug ออกจากโซเชียลคือปิดสื่อทุกสื่อนะคะแล้วลองอยู่กับตัวเองนะคะลองทำ social detox อ่ะสักประมาณ7วัน7วันคือไม่เข้า Facebook ไม่ดูข่าวไม่อะไรเลยแล้วใช้วิธีการอยู่กับตัวเองในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวโฟจะมาแนะนำนะคะว่าหลังจากนี้นะคะหลังจากหัวข้อนี้โฟจะมาบอกนะคะ10วิธีสิ่งนี้ที่เราควรที่จะทำในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้อาจจะยาวหน่อยแต่ฟังให้จบนะคะรับรองว่าคุณจะได้สิ่งดีๆไปแน่นอนนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โฟทำก่อนหน้าที่โฟจะมาเปิดกิจการมาเปิดร้านช่วงนั้นทุกคนที่โฟออกไปจากโซเชียลทุกคนจะไม่เห็นโฟใน Facebook ใน YouTube เลยนั่นแหละค่ะคือช่วงนั้นโฟทำ Deep Thinking แล้วก็ทำ Social Detox วิธีเนี้ยถ้าคุณไม่ต้องเชื่อนะคะไม่ต้องเชื่อสิ่งที่โฟพูดนะแต่ลองทำดูโฟท้าให้คุณทำเลยค่ะ ถ้าคุณไม่กล้าคุณทำ3วันก็ได้ทำ social detox คือออกจากสื่อปิดตัวเองออกจากสื่อ unplug ตัวเองแล้วนั่งลงมือเขียนเขียนเขียนทำไมต้องเขียนโฟจะบอกนะคะว่าในช่วงที่โฟทำ social detox นะคะโฟมักจะมีสมุดไดอารี่แบบนี้ใช่ไหมพวกเราจะเห็นนะคะ เล่มนี้เนี่ยก็เป็นเล่มช่วงที่โฟทำตอนช่วงที่แพทริกขาหักโฟบันทึกทุกวันทำไมโฟต้องเขียนทำไมโฟถึงแนะนำให้พวกเราทำ social detox แล้วก็ ลงมือเขียน เขียนทุกสิ่งทุกอย่างเขียนไอเดียเขียนสิ่งที่คุณสามทุกอย่างความคิดของคุณที่คุณคิดได้ในช่วงนี้นะคะมันเป็นการทำไมต้องเขียนรู้ไหมคะมันเป็นการ capture เขาเรียกว่า capture idea capture idea แล้วก็ capture ความคิดของคุณที่คุณมีความคิดอะไรในวินาทีนี้ในช่วงนี้ที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณต้องบันทึกมันเอาไว้ เพื่อ ทำอะไรเพราะว่าความคิดมันเยอะคุณไม่รู้หรอกว่าไอเดียดีๆอ่ะมันเกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวโฟจะบอกคุณในข้อต่อไปต้องฟังให้จบนะคะถ้าฟังไม่จบคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ ถ้าฟังจบอ่ะคุณจะได้ไอเดียแล้ว โฟเชื่อว่าถ้าคุณลงมือทำอ่ะช่วงนี้อ่ะสถานการณ์โควิด -19 ในปี 2020 เนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลถ้าคุณฟังไลฟ์นี้จบโฟ confirm แน่ว่าคนที่ฟังไลฟ์เนี้ยของโฟอยู่อ่ะมันจะมีหนึ่งคนที่เขาสามารถที่จะคิดไอเดียแล้วทำอะไรได้แล้วเอาออกไปทำแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลโฟเชื่อมั่นอย่างแน่นอนนะคะ ทำไมต้องเขียนรู้ไหมคะโฟบอกโฟแนะนำให้คุณน่ะทำ social detox ใช่ไหมปิด Facebook ปิด YouTube อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ปิด unplug ตัวเอง แล้วอยู่กับตัวเอง แล้วคุณอาจจะมีคำถามว่าโอ้โหโค้ชโฟมันจะทำได้เหรอมันอยู่คนเดียวมันอึดอัดมันจะตายอกมันจะแตกไม่ค่ะก็ทำอย่างข้อหนึ่งที่โฟบอกว่าคุณต้องมี self awareness ก่อนคุณต้องตั้งสติก่อนไงตั้งสติก่อนแล้วก็ เราแทนที่สื่อด้วย หนังสือแล้วก็สมุด กับปากกาขึ้นมาสมุดหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งเล่ม นะคะแล้ว capture ความคิดของคุณซะ ว่าในช่วงเวลานี้ที่คุณนั่งหายใจทิ้งไปวันๆเนี่ยแล้วก็เอาสมองนะไปคิดแล้วก็กังวลกับ panic กับสถานการณ์ต่างๆกังวลว่าวันนี้มีคนตายไปกี่คนแล้วมีคนติดเชื้อกี่คนแล้วเนี่ย เอาลองพักสมองเราสักนิดนึง โฟไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณติดตามข่าวอะไรนะแต่คุณ unplug ตัวเองนะคะวันหนึ่งก็ได้อะถ้าใจมันจะขาดถ้าคิดว่ามันจะตายซะก่อน <laughs> ลองให้ทำวันเดียวทำ social detox วันเดียวไม่เข้า Facebook ไม่เข้า YouTube ไม่เปิดทีวี แต่อยู่กับหนังสือกับปากกาแล้วก็สมุดแล้วก็ capture ความคิดของคุณว่า ฉันจะทำอะไรได้ฉันจะสามารถทำอะไรได้ที่มันจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นได้ในตอนนี้ณเวลานี้ณวินาทีนี้ณชั่วโมงนี้ แล้วก็เขียนลงไปเพราะว่า ถ้าคุณไม่เขียนมันจะลืมความคิดและไอเดียดีๆที่มันพุ่งขึ้นในหัวของคุณนะคะ มันอันตรายมากนะถ้าคุณไม่ capture เอาไว้เนี่ย มันจะหายอันตรธานหายไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนที่ทำในสิ่งที่คุณคิด นะคะอันนี้คือข้อที่3นะคะข้อที่3คือคิดวิเคราะห์ปัญหาแล้วมองสถานการณ์ให้ทะลุด้วยการทำ deep thinking การทำ deep thinking คือยังไง1คือ unplug ตัวเองออกจากโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มข้อที่2คือเขียนเขียนเขียนแล้วก็เขียน เขียนสิ่งที่คุณคิดนะคะเขียนไอเดียที่คุณคิดได้ในตอนนี้คุณอ้อยสวัสดีนะคะ แล้วก็ข้อที่3คือ capture ความคิดและไอเดียคุณคิดไอเดียอะไรได้ในตอนนี้เนี่ยเขียนลงไปนะคะแล้วข้อที่4คือลงมือทำอะไรบางอย่าง do something take the right move นะคะ take the right move คือณตอนนี้ ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง ลงมือทำอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่การ จ้องหน้าอยู่กับจอมือถือเลื่อนปิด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 แล้วก็ดูแต่ข่าวอะไรเสพอะไรที่มันเป็นพิษ นะคะแล้วก็ทำให้คุณยิ่งจิตตกยิ่งฟุ้งซ่าน นะคะลงมือทำอะไรบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับโซเชียลนะคะแต่ว่าดูไลฟ์โค้ชโฟให้จบก่อนนะ ดูไลฟ์โค้ชโฟให้จบก่อนแล้วค่อยไป unplug ตัวเองนะคะข้อที่5นะคะข้อที่5คือมองหาช่องว่างค่ะมองหาช่องว่าง มองหาช่องว่างและช่องทางจากสถานการณ์นี้ Take advantage คือหาผลประโยชน์หาผลประโยชน์จากการที่ตอนนี้ฉันได้อยู่บ้าน แล้วทำอะไรดีนะคะจะทำอะไรดีมองหาช่องทางแล้วก็ช่องว่าง นะคะสมมุติว่าเราทำ social detox ไปแล้ว3วันใช่ไหม3วันเราเขียนเราได้ไอเดียอะไรนู่นนั่นนี่มาละนะคะเดี๋ยวโฟจะบอกต่อไปว่า10ข้อเนี่ยโฟมีไอเดียให้นะคะว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างคุณสามารถที่จะหาผลประโยชน์อะไรได้บ้างในช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ปกติแบบนี้นะคะมันมีโอกาสมากมายที่แฝงอยู่เดี๋ยวโฟจะบอกคุณถ้าคุณคิดไม่ออกนะคะรอฟังให้จบนะมองหาช่องว่างแล้วก็ช่องทางนะคะจากสถานการณ์นี้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ลงมือนะคะ take advantage นะคะคือหาผลประโยชน์จากมันให้ได้มาก